พริกป่นเจ๊แตนนะครับเพิ่มความเผ็ดอุ้ยฝาหลองมาใส่แล้วก็พริกตาแดงนะพริกตาแดงนี่สูตรดั้งเดิมนะครับกระปุกละ180 บาทนะอันนี้กระปุกละ99 บาทนะพริกป่นเจ๊แตนนะครับผมเราใช้พริกแดงจินดาแท้ 100% นะผมไม่ผสม อะไรไม่ผสมขวดไม่ผสมแกบไม่ผสมก้านนะผมนี่พริกตาแดง นี่สูตรดั้งเดิมนะครับ180 บาทนะครับผมวันนี้เราจะมาผัด ให้ผัดหมูอ่ะให้มันกลายเป็นน้ำพริกอ่องนะผมง่ายๆเลย ไม่มีอะไรมากมีหมูสับ อันนี้พริกไม่ใช่พริกนะครับผมอันนี้กระเทียมกับหอมตำนะครับผม โขลกให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็นี่เลยมะเขือเทศใส่มะเขือเทศปุ๊บกลายเป็นน้ำพริกอ่องเลยน้ำปฏิเสธครับผม แล้วก็นี่เลยน้ำมันสกัดจากพืชนะครับผมเนี่ยใส่แค่นี้แล้วผมแล้วก็ใส่พริกตาแดงลงผัดลงไป กลายเป็นพริกอ่องเลยแค่ใส่มะเขือเทศนะ
โอเค
เรามาเริ่มทำเลยเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
นี่เปิดกระทะ
กระทะ
ใส่น้ำมันพืชไปเลยเรารีบ ทำกับข้าวเราไม่ชอบใส่ไม่ชอบทำไม่ชอบใส่นี่นะ ไม่ชอบใช้ตะหลิวเนาะ
อืม
ไม่รู้เป็นไร นี่ครับ เตรียมตัวเปิดเลย นี่ครับเราจะเจียวหอมกระเทียมนะที่ตำวันนี้ตำมุ่นปุ้ยเลย เพราะพริกอ่องมันต้องถึงเครื่องถึงขิง อยากกินน้ำพริกอ่องไม่ยากครับผมมีน้ำพริกตาแดงก็ทำน้ำพริกอ่องได้แล้ว หอม3 บ้าน 8 บ้านอะไรงานนี้
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
นี่ครับผมวันนี้เราจะมาทำ ผัดน้ำพริกตาแดงผัดหมูนะครับผมให้มันกลายเป็นน้ำพริกอ่องนะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นเจ๊แตนนะวันนี้เนาะ ง่ายๆเมนู ใครทำก็ได้วัตถุดิบไม่ต้องเยอะครับผมไม่ต้องโอ้ย ปั่นพริกให้มันยุ่งยากครับ มีแค่นี้แหละได้กินน้ำพริกอ่องแล้ว ทีนี้เราก็ผัดหมูครับผม ผัดหมูลงไป
จะได้
หมูนี่น้อย
นี่
กระทะเริ่มจะไหม้ก็เหยาะน้ำปฏิเสธนิดนึง
<laughs> หอมจริง
สวัสดีคนดูเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
สนใจสั่งเลยครับจิ้มที่ลิงก์ได้เลยเราปักแมปไว้ให้แล้ว
หมด
วันนี้อากาศดีครับผม ไอน้ำไอออกเลยอะ เย็นจัด
หอมลูกโป่ง
โอ้โห
สวัสดีคุณบุญศรีครับ
นี่เอาผัดไปเลย ต่อไปแล้วก็ใส่นี่เลย นี่ครับพริกตาแดงนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับผมนี่เลย
ตัด
ไหนมองกล้องหนูหน่อย โอเค
นี่นะครับผมพริกตาแดงครับ180 บาทนะครับผมวันนี้ส่งฟรีนะครับผมเมื่อกี้ปกติเนาะ เดี๋ยวค่อยดูมันจะกลายเป็นน้ำพริกอ่องนะพี่หวานนะ
อ่า
อัตตำนงมุดเลย
มาร์ท
นี่ใส่พริกเข้าไป
นี่ครับเราใส่ไปแล้ว
หมดเลย
อืม แล้วเสื้อผ้าเราก็จะหอมไปด้วยน้ำพริกแมงดา
ใช่ <laughs> อร่อย ผัดให้หอมเลย ผัดเข้าไป
สวัสดีคุณดักแด้ครับ
นี่เลยมันยังไม่เผ็ดเราดูออก
ดักแดด
นี่เราจะใส่นี่ไปเองครับผมพริกป่นเจ๊แตนนะผมนี่เลย
อย่าเยอะเด้อ
กระปุกละ99 บาทครับผม
ไม่มีขนมีก้าน
ไม่มีขวดไม่มีก้านไม่มีเก็บ
อ้าวฟ้า
นี่ใส่เข้าไปพอไหมพี่จักร
โอ้
โอ้
ย
ย เอาละวันนี้
มันเผ็ดจริงไม่จกตาเด้อ
โอ้โหกับพริกเนาะพริกไม่เผ็ดแล้วจะเผ็ดพี่จักรพี่คิดดู นี่เลย มาแล้วครับผมมาแล้ว ลองผัดให้หอม เมนูง่ายๆครับผมมีน้ำพริกตาแดง กลายเป็นน้ำพริกอ่องซะแล้ว นี่แล้วครับผมแล้วก็จะใส่น้ำโอ้โหล้างช้อนหน่อย ช้อนสกปรกมาก
ไม่สกปรกแค่ติดพริกนิดหน่อย
ติดพริกกันแหละ
บักเขียยังไม่ลงนะครับ
โอ้ยมะเขือเทศไว้ที่หลังที่เดี๋ยวเราเคี่ยวน้ำก่อนให้ตัวพริกเนี่ยมันวิ่งซึมเข้าไปในหมูก่อน
โอ้โหวิ่งซึมเลย
มันวิ่งซึมเข้าไป
แค่นี้จะตกเลย
ดูดิ เมื่อกี้เราใส่น้ำไปแล้วใช่ไหม ทำไมน้ำมันหายไปไหนเนี่ย โอ้ร้อนเอาเนาะร้อนเอาเนาะ
นอนสบายไปแล้ว
นี่ เสร็จแล้วครับผมเราก็ใส่นี่เลยใส่มะเขือเทศ โหลืมไหว้ก่อน
อืม
เห็นไหม นี่แหละมันก็กลายเป็นน้ำพริกอ่องแล้ว ง่ายๆอ่ะมีแค่พริกตาแดงกับพริกป่นเจ๊แตนหมูบดแค่นั้นเองหรือจะเป็นไก่บดก็ได้ เสร็จแล้ว พริกอ่องแห้งๆเรา เสร็จแล้วก็ตักใส่พยัญชนะเลยครับรออะไร
พยัญชนะยานพาหนะ
เรายังไม่ได้ขอหน้าชิมหน่อยได้ปะ อยากชิม เหมือนเดิมไม่จัก <coughs> ทำกี่ทีก็ดีก็อร่อย
อือหือ
เอาน้ำปลามาทำไม รู้ก่อนน้ำปลาเขาด้วย
น่ารัก เสียดายเสียดาย
จะได้ เอามาไหนๆก็มาแล้ว หยอกเพราะเป็นวิธีนะผม <laughs> อยากหยอกแหละนี่มาเราตักใส่ยานพาหนะกัน
พยัญชนะ
พยัญชนะใช่ไหม
เออ
นี่เลย แล้วก็ผักสดเนาะ จะได้ทำไงเนี่ย
ถ้าทำตอนเที่ยงเอาข้าวมาคลุกเลยเนี่ย
ใช่ เสียดาย
สวัสดีคุณมณีจันทร์ครับ
โอ้โหเหงื่อหยด <laughs> ดีไม่ลงถ้วย <laughs> ได้แล้วครับผมนี่เลย พริกตาแดงผัดกับหมูผัดใส่พริกป่นกลายเป็นน้ำพริกอ่
อ่อง
องนะครับผมนี่เลยนี่ครับผมฝากด้วยนะครับผมพริกตาแดงแมงดานะครับผมนี่แมงดา180 บาทเหมือนกันนะครับผมดั้งเดิม180 บาทนะครับผมนี่ส่งฟรีนะผมแล้วพริกป่นเจ๊แตนกระปุกละ99 บาทนะครับอันนี้ส่งฟรีเหมือนกันนะครับพื้นที่ปกตินะครับผมวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับฝนจะตกแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย see you again.